จับมือเสิร์ฟความปัง ณวัฒน์ แอน แถลงข่าว Miss Universe Thailand 2025 รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ สวัสดีและทักทายคุณผู้ชมค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 หลังจากที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนนางงาม ณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ผ่านทาง Facebook ณวัฒน์ อิสรไกรศีลโดยโพสต์ภาพของตัวเองกับป้าย Miss Universe พร้อมข้อความ MGI ผู้ถือลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการ พร้อมส่งหมายเชิญ สื่อมวลชนร่วมงานแถลงข่าวด่วนในวันนี้ 18 กุมภาพันธ์ 68 โดยคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลและจักราจุฑาทิพย์จะร่วมแถลงข่าว The New Era of MUT เปิดตัวผู้ถือสิทธิ์จัดการประกวด Miss Universe Thailand ณ MGI Hall ชั้น 6 ศูนย์การค้า Bravo BKK โดยงานแถลงข่าวเปิดตัวผู้ถือสิทธิ์จัดการประกวด Miss Universe Thailand 2025 บอสณวัฒน์ได้เผยว่าผมใช้เวลา 14 ปีที่จะมายืนตรงนี้ ผมคิดว่านี่คือการแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจ และประเทศกำลังพัฒนา วันนี้ผมพูดถึง MU ได้อย่างเต็มปาก เปิดเผยไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีกแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบางส่วน มันคือการแสดง ผมกับคุณแอนเราคุยกันมาตลอด เวลาแอบเจอกันต้องให้พนักงานคนงานกลับบ้านให้หมดก่อน MUT ปีนี้มุ่งมั่นที่จะหาผู้หญิงที่เป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้อื่น แต่ต้องไม่สวยอย่างเดียวต้องเรียวภายในและภายนอก และต้องสร้างมูลค่าความมั่งคั่งให้ตนเองและองค์กรได้ บริบทโดยรวมยังต้องเน้นเรื่องธุรกิจเพราะองค์กรขับเคลื่อนได้ด้วยเงิน ขณะที่คุณแอนจักรพงศ์เผยในงานแถลงว่าขอบคุณวิสัยทัศน์ความเป็นกันเองความเป็นผู้นำในตัวบอสแอนเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ที่บอสมีทำให้แอนเชื่อใจได้ว่าบอสจะสามารถดูแลได้ทั้ง MGT และ MUT ประเทศไทยจะกลายเป็นอุตสาหกรรมความงามของโลก จากการร่วมมือกันในครั้งนี้รู้สึกตื่นเต้นที่ MUT ปีนี้จะได้เป็นเจ้าบ้านเป็นตัวแทนของประเทศไทย ในการต้อนรับสาวงามทั่วโลก และสาวงามคนนั้นจะถูกเจียระไนโดยบอสณวัฒน์ขอให้ปีนี้เราได้เจอซุปตาร์จาก MUT ในปีนี้นะคะสำหรับรายละเอียดการจัดการประกวด Miss Universe Thailand 2025 มีการเปิดเผยสปอนเซอร์ทั้งรายใหญ่และรายย่อย ในส่วนของการประกวดจะเป็นระบบ 77 จังหวัด ซึ่งย้ำว่าต้องประกวดเท่านั้นห้ามจิ้มห้ามแต่งตั้ง ทั้งนี้ยังมีการเปิดเผยตารางการแข่งขันระบุว่าวันปฐมนิเทศ 5 กรกฎาคม 2568 ถึง 3 สิงหาคม 2568 เข้ากองวันแรกมีกิจกรรมลุ้น 10 สาวงามร่วมงาน Welcome Ceremony ที่เกาหลี และ 6-8 สิงหาคม เก็บตัวที่กรุงเทพมหานคร 9-16 สิงหาคม เก็บตัวที่จังหวัดเจ้าภาพก็คือจังหวัดภูเก็ต และ 18 สิงหาคม รอบชุดประจำชาติ 20 สิงหาคม รอบ Preliminary 23 สิงหาคม รอบ Final